สวัสดีค่ะ วันนี้น่าจะมาพูดถึงความสำคัญของประกันสุขภาพวงเงินสูง หลาย ๆ ท่านอาจจะมีคำถามว่า เอ๊ะ ทำไมประกันสุขภาพฉันถึงจะต้องใช้วงเงินถึงร้อยล้านเลยเหรอ วันนี้แนนจะมาเล่าให้ฟังว่าทำไมประกันสุขภาพวงเงินสูงถึงมีความจำเป็นในยุคปัจจุบันและในยุคอนาคต อย่างที่ทุกท่านทราบกันดีนะคะว่าปัจจุบันเนี่ยเทคโนโลยีทางการแพทย์มันปรับเปลี่ยนไปไกลมากๆนะคะ แล้วก็เทคโนโลยีมันเปลี่ยนแปลงอัปเดตใหม่ตลอดเวลา ซึ่งความดีงามของเทคโนโลยีสมัยใหม่หรือนวัตกรรมทางการแพทย์เนี่ยนะคะ ก็คือว่ามันช่วยให้การรักษาของเราเนี่ยแม่นยำมากขึ้น เจ็บปวดน้อยลง ใช้ระยะเวลาในการฟื้นฟูหรือ recover เนี่ยสั้นลงไปเรื่อยๆค่ะ ข้อเสียเดียวเลยสำหรับนวัตกรรมทางการแพทย์นะคะ ก็คือค่าใช้จ่ายสูงมากค่ะ แต่ว่านี่แหละค่ะถึงเป็นที่มาของการที่วันนี้เราอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะวงเงินร้อยล้านมันเยอะเกินไปหรือเปล่า แต่อย่าลืมนะคะว่าค่าใช้จ่ายทางการแพทย์เนี่ยปรับตัวสูงขึ้น สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกๆครึ่งปีนะคะ ยังไม่นับถึงนวัตกรรมที่ทันสมัย ยกตัวอย่างเช่นการเปลี่ยนถ่ายอวัยวะนะคะ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยเริ่มมีเทคโนโลยีการเปลี่ยนถ่ายอวัยวะหัวใจเทียมเข้ามาแล้วนะคะ แต่ว่ายังเป็นระยะเริ่มต้นอยู่ แต่ค่าใช้จ่ายที่ได้ยินการกระซิบมานะคะ ก็คือการผ่าตัดเปลี่ยนถ่ายหัวใจเนี่ยใช้ค่าใช้จ่ายสูงถึง สี่สิบ ล้านบาท เอาละค่ะ เริ่มใกล้เคียงกับร้อยล้านเข้าไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็การรักษามะเร็งเนี่ย หลายท่านอาจจะเคยได้ยินว่า เออ มันก็จะมี chemotherapy ที่แบบผลข้างเคียงค่อนข้างเยอะนะคะ ปัจจุบันเนี่ยก็จะคิดการใช้ targeted chemotherapy นะคะ หรือมะเร็งแบบมุ่งเป้า ก็จะให้ผลกระทบข้างเคียงที่น้อยลงนะคะ เพราะว่ามันเจาะจงเฉพาะเซลล์มะเร็งในส่วนนั้นๆ แต่ว่าปัจจุบันก็จะมีในเรื่องของเอ่อ genomic technology นะคะ หรือการใช้แบบ immune technology นะคะ คือการเจาะเอา immune ของตัวเราเนี่ยออกมาผลิตผสมผสานกับเทคโนโลยีใหม่ๆเนี่ยเป็นตัวทำลายเชื้อมะเร็งแบบส่งผลข้างเคียงน้อยที่สุดนะคะ แต่ค่าใช้จ่ายปีหนึ่งเป็นหลักเกินสิบแน่นอน เทคโนโลยีทางการแพทย์สมัยใหม่นะคะ นอกเหนือจากที่แนนเล่าให้ฟังไปเมื่อสักครู่แล้วนะคะ ยังรวมไปถึงอุปกรณ์ทางการแพทย์ด้วยนะคะ ปัจจุบันเนี่ยหลายท่านอาจจะคุ้นเคยกับการทำ เอ็ม อาร์ ไอ การทำ ซี ที สแกน หรือว่าการทำอัลตราซาวด์ต่างๆ แต่ถ้าเราเจาะจงลงไปในรายละเอียดจริงๆแล้วอะค่ะ มันน่าตกใจมากว่าแต่ละอุปกรณ์ที่ทุกท่านทราบเนี่ยมันมีซีรีส์ มันมีรุ่น มันมีความแม่นยำที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงนะคะ ปัจจุบันเนี่ยเทคโนโลยี เอ็ม อาร์ ไอ เองนะคะ ก็ล้ำสมัยไปถึงรุ่นที่เรียกว่า เอ็ม อาร์ ไอ Ingenia Ambition หนึ่งจุดห้า Tesla เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดที่ในประเทศไทยมีอยู่ไม่เกิน ห้า เครื่องนะคะ ซึ่งแน่นอนว่าค่าใช้จ่ายสูงกว่าปกติแน่นอนนะคะ เอาละค่ะ ทีนี้แนนจะมาเล่าให้ฟังว่าทำไมต้องเป็นสุขภาพวงเงินสูงกับ Allianz อยุธยาจริงๆแล้วเรามีสองตระกูลให้เลือกนะคะ ตระกูลที่หนึ่งคือ Platinum All Hospital แปดสิบ ล้านและ หนึ่งร้อย ล้าน ตัวนี้จะเข้าได้ทุกโรงพยาบาลกรุงเทพเลยนะคะ กับอีกตัวหนึ่งนะคะสำหรับใครก็แล้วแต่นะคะที่เป็นลูกค้า ในเครือ บี ดี เอ็ม เอส นะคะ หรือเนี่ยจะเรียกว่า บี ดี เอ็ม เอส Lover อย่างตัวนั้นเองนะคะ ที่เป็นลูกค้าในเครือโรงพยาบาลกรุงเทพพญาไท สมิติเวช เปาโล บี เอ็น เอช นะคะ หรือ บี ดี เอ็ม เอส Wellness Center เนี่ย เราก็จะมีผลิตภัณฑ์ที่อารียอยุธยาถูกเลือกให้เป็น Business Partner กับเครือ บี ดี เอ็ม เอส ซึ่งเป็นกลุ่ม Healthcare ที่มี Market Cap ใหญ่ติด Top ไฟว์ ของโลกนะคะ ก็จะเป็นตัว บี ดี เอ็ม เอส My First Class หนึ่งร้อยยี่สิบ และ หกสิบ ล้านบาทนะคะ ทีนี้แต่ละตัวแตกต่างกันยังไงนะคะ ก็จะต่างกันที่เครือโรงพยาบาลที่เลือกใช้แล้วก็วงเงินใหญ่นะคะ ในส่วนของการเบิกเคลมในรายละเอียดเนี่ยค่อนข้างที่จะมีความคล้ายคลึงกัน ตัวที่เป็นวงเงินสูงนะคะ คือตัว All Hospital ร้อยล้านกับ หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านเนี่ย ก็จะมี Special Benefit อย่างเช่น สตรีที่มองในเรื่องของการวางแผนการคลอดบุตรนะคะ ก็จะมีตัวนี้ในการตอบโจทย์ด้วยนะคะ มันจะรวมค่าใช้จ่ายในเรื่องของการทำฟัน การเบิกเคลมค่าประกอบแว่น ตรวจวัดสายตา ค่าใช้จ่ายในเรื่องของการตรวจสุขภาพ วัคซีนที่เป็นวงที่สูงกว่า แต่ว่าสำหรับตัวที่เป็นวงที่ขนาดย่อมลงมาอย่าง บี ดี เอ็ม เอส หกสิบ ล้าน กับ All Hospital แปดสิบ ล้านเนี่ย เราสามารถเลือกซื้อผู้ป่วยนอก โอ พี ดี ได้นะคะ เราก็จะได้วงเงินการตรวจสุขภาพนะคะ วงเงินการฉีดวัคซีนในปีที่สองถัดมาเช่นเดียวกัน ค่ะทีนี้ในเรื่องของรายละเอียดแบบประกัน ส่วนมากไม่ต้องทำอะไรเยอะเลยค่ะ เพราะว่าจ่ายตามจริงเกือบทุกบรรทัดสำหรับนันเองเนี่ยในฐานะผู้บริโภคด้วย แล้วก็เป็นผู้ให้คำแนะนำลูกค้าด้วยนะคะนันต้องบอกแบบนี้ว่าในตลาดประกันสุขภาพอะค่ะ มันหาอะไรที่จ่ายตามจริงทุกบรรทัดแบบนี้ยากมากนะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยเอ่อลูกค้าฟังเบี้ยเราอาจจะมีความรู้สึกว่าอู้มันก็ค่อนข้างสูงนะ แต่ถ้าเราคุยกันถึงเรื่องของการจ่ายตามจริงความง่ายในการเบิกเคลมอะจะรู้เลยว่าแบบประกันนี้ไม่แพงเลย แล้วก็ในพอร์ตของลูกค้าเนี่ยแทบจะทั้งหมดเป็นลูกค้ากลุ่มวงเงินสูงแทบจะทั้งนั้น ทีนี้ในรายละเอียดนะคะ เดี๋ยวแนนจะค่อยๆไล่ไปทีละ step นะคะเอ่อทุกท่านสามารถเปิดดูโบรชัวร์ของบริษัทประกอบไปด้วยก็ได้นะคะ แบบประกัน All Hospital แปดสิบ ล้าน ร้อยล้านนะคะ ก็จะมีค่าห้อง หนึ่งหมื่น กับ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อวัน ในรายละเอียดค่าบริการพยาบาล ค่าห้องพัก ไอ ซี ยู ค่าแพทย์ตรวจรักษา ค่ายากลับบ้านตามจริง ค่าผ่าตัด ค่าใช้จ่ายที่เกิดทุกอย่างในโรงพยาบาลตามจริงนะคะเบิกประกันอุบัติเหตุ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแรกตามจริง ค่ารถฉุกเฉินตามจริงนะคะ ค่ารักษาผู้ป่วยแบบ day case ก็จ่ายตามจริงนะคะ และถ้าเกิดว่าเป็นกรณีที่เป็นลูกค้าเด็กเล็กนะคะ อายุต่ำกว่า สิบหก ปีลงมา ต้องบอกว่าอันนี้ก็เป็นอีกจุดขายหนึ่งนะคะสำหรับการขายกลุ่มลูกค้าแม่และเด็กก็คือน้องๆจะมีเงินชดเชยทีละ สองพัน บาทด้วย ซึ่งมันเป็นอะไรที่ลูกค้า happy มากๆ โดยที่ลูกค้าของแนนเนี่ยบางที admit สี่คืน วันถัดมาหลังจาก check out เนี่ยเช็คจะออกเลย แปดพัน หรือบางรายกรณีที่ peak ที่สุดของแนนนะคะแนนเคยมีลูกค้า admit อยู่ สิบ สี่ คืนนะคะ ก็เช็คออกมาวันละ สองพัน บาทนะคะลองคูณกันดูนะคะ ก็จริงๆเนี่ยป่วยกายป่วยใจเนี่ยแต่พอคุณแม่ได้เงินชดเชยมาก็รู้สึกว่าหายเหนื่อยนะก็จะเป็นเล่มของน้องนะคะ ที่จะได้เงินชดเชยด้วยค่าปรึกษาแพทย์เฉพาะทางนะคะ ศัลยกรรมสืบเนื่องจากมะเร็งก็จ่ายตามจริงนะคะ อย่างในกรณีที่หากมีความจำเป็นที่จะต้องผ่าตัดเต้านมสำหรับสุภาพสตรีที่เป็นมะเร็งเต้านมนะคะ มันก็จะมีในเรื่องของการ follow up เสริมหน้าอกในบางรายนะคะ ซึ่งค่าใช้จ่ายส่วนนี้จ่ายตามจริงให้ด้วย เพราะว่าเรามองว่ามันเกี่ยวเนื่องมากับการรักษามะเร็งเต้านม ซึ่งเป็นการรักษาเฉพาะจุด แต่ว่าไม่ใช่การศัลยกรรมเพื่อสวยงามนะคะเท่านั้นเองอ่ะเราจะจ่ายตามจริงนะคะในเรื่องของการรักษาโรคจิตเวชเองก็คุ้มครองด้วยเช่นกันอันนี้ทุกท่านสามารถศึกษาในรายละเอียดเรื่องระยะรอคอยเอ่อจากโบรชัวร์แล้วก็เอกสารเพิ่มเติมนะคะ ทีนี้จุดแตกต่างระหว่าง แปดสิบ ล้านกับร้อยล้านเนี่ยก็คือในเรื่องของเอ่อร้อยล้านเนี่ยมันจะรวมทุกอย่างแล้วทั้งผู้ป่วยนอกด้วย การทำฟันด้วย การรักษาสายตาด้วย ค่าคลอดด้วย เรียกได้ว่าถ้าลูกค้าท่านใดที่อยากที่จะเดินตัวปลิวๆแล้วไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะคะ ไปที่หนึ่งร้อยล้านเลย ส่วนตัวนั้นเข้าขายร้อยล้านมาก หรือในกรณีที่ลูกค้าอาจจะขอลดงบประมาณลงมานิดนึง ก็อาจจะดูเป็นตัว แปดสิบ ล้านบวก โอ พี ดี ก็จะสามารถเอาไปใช้งานได้อย่างเต็มที่เช่นเดียวกันนะคะ ก็จะไม่มีในเรื่องของค่าคลอดแล้วก็ค่ารักษาแว่นนะคะ ถัดมาถ้าเป็นในเรื่องของแบบประกัน My First Class จะคล้ายกันกับที่นายเล่าเมื่อสักครู่เลยนะคะ แพ็กเกจค่าคลอด ค่าทำฟัน ค่ารักษาสายตาเนี่ย มันจะไปเพิ่มอยู่กับตัวท็อปของ First Class ซึ่งก็คือตัว หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านนะคะ ส่วนตัว หกสิบ ล้านก็สามารถซื้อ top up เป็น โอ พี ได้เช่นเดียวกัน มาพูดถึงเรื่องของเบี้ยประกันบ้างนะคะ ถ้าจำง่ายๆนะคะ ก็คือเบี้ยเริ่มต้น สามหมื่น บาทปีเท่านั้นเอง เพศชายอายุ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า นะคะ เบี้ยแบบ First Class หกสิบ ล้านบาท เริ่มต้นแค่ สามหมื่น ต่อปี ถ้าเป็น All Hospital แปดสิบ ล้านบาท เริ่มต้นที่ประมาณ สามหมื่นห้าพัน บาทต่อปีเท่านั้นเอง ส่วนในรายละเอียดของเบี้ยประกันแบบอื่นๆเนี่ยลองศึกษาดูนะคะ ถ้าอย่างของแนนเองแนนแนะนำว่าเราจำเป็นทริคง่ายๆก็ได้ ให้เราสังเกตฐานตลาดลูกค้าเราอย่างของแนนเองเนี่ยแนนจะขายกลุ่มแม่และเด็กเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยกลุ่มแม่และเด็กที่โฟกัสการวางแผนคลอดบุตรเบี้ยประกันเขาจะอยู่ที่ราวๆประมาณปีละแสนสองหมื่นบาท หรือถ้าเป็นคุณแม่ซื้อพร้อมคุณลูกตัว หกสิบ ล้านนะคะ แม่บวกลูกเนี่ยเบี้ยจะเริ่มต้นประมาณแสนสามหมื่นบาทต่อปี หรือถ้าเป็นตัว All Hospital แม่บวกลูก เพราะว่าตัวลูกต้องซื้อควบกับผู้ปกครองท่านใดท่านหนึ่งค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นตัว แปดสิบ ล้านแม่บวกลูกเนี่ยนายจะจำง่ายๆเลยว่าปีละแสนห้าหมื่นบาทต่อปีนะคะ ท่านก็ลองศึกษาตลาดของตัวเองดูนะคะ แล้วก็ลองจำเบี้ยให้เป็นก้อนๆดู เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราไปคุยกับลูกค้าเนี่ยมันจะได้มีภาพในหัวแล้วก็ลูกค้าจะตัดสินใจง่ายขึ้นด้วยว่าเบี้ยของเราไม่แพงจริง